เออเขาเกลี่ยง่ายนะ กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ เป็นกลิ่นของแบบสารสกัดจากกุหลาบสบายผิวเลย เซรั่ม boost ผิวที่ช่วยให้ผิวหน้ากระจ่างใสตึงกระชับของ Oriental Princess ที่เขาว่าดีนะ ลองแล้วจะเป็นยังไงผลลัพธ์เป็นไปตามที่เคลมไหมเดี๋ยวดูในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ อีกหนึ่งแบรนด์ในตำนานที่หลายคนคงคุ้นหูเป็นอย่างดีนะคะ ก็คือ Oriental Princess เนาะ ตอนนี้เขาออกเซรั่มน้องใหม่นะคะ ที่ช่วย boost ผิวจากความหมองคล้ำนะ มาปรับสีผิวให้กระจ่างใสด้วยสารสกัดพรีเมียมจากญี่ปุ่นนะคะ คือเป็น สอง สูตรดูโอกู้ผิวนะคะ ที่มีทั้งแบบ pre serum แล้วก็เซรั่มเข้มข้น สูตรนี้งานวิจัยแน่นเลยค่ะ แล้วก็กระแสตอบรับจากผู้ใช้จริงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะสองสูตรคู่ดูโอนะที่หม่องพูดถึงก็คือ สองขวดนี้เลยคือหน้าตาเขาคล้ายกันเลยอ่ะคุณคุณ จริงๆผมเก็บกล่องเขาไปด้วยนะคุณคุณ กล่องเขาก็จะคือหน้าตาคล้ายกันแบบนี้ค่ะ ฝั่งซ้ายมือก็คือกล่องนี้เนี่ยค่ะ เป็น boosting serum นะคะ ชื่อว่า Oriental Princess Red Natural Whitening and Firming Phenomenon Boosting Serum นะ ส่วนกล่องขวามือเนี่ยค่ะ ชื่อ Oriental Princess Red Natural Whitening and Firming Phenomenal Concentrate Serum นะคะ หน้าตาคล้ายกัน ถ้าดูว่าสูตรไหนคือยังไงเนี่ยเขาก็จะเขียนไว้คุณคุณอย่างอันเนี้ย boosting serum นะคะ ก็จะเขียนไว้เลย ส่วนสูตรนี้ก็จะเป็น concentrate serum ก็จะเขียนไว้ที่กล่องแบบนี้นะ หรือจะเรียกว่าเป็นเซรั่มลูกสนก็ได้นะ
Okay.
จุดเด่นของเซรั่มคู่นี้นะคะ ก็คือทางแบรนด์เนี่ยเขาใช้นวัตกรรมธรรมชาติที่ชื่อว่า Gold Colloid Koyamaki คือเป็นการรวมความสามารถของสนโคยามากิที่อยู่ในตระกูลเชโดปิติสเนี่ยนะคะ หรือภาษาไทยเราจะเรียกว่าสนร่มก็ได้นะ ปกติแล้วสนชนิดนี้ค่ะเขาสามารถช่วยเพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวนะ แล้วก็เพิ่มความเรียบเนียนให้กับผิวได้นะคะ เขาจะเอาสารสกัดจากสนชนิดนี้มาทำให้ขนาดโมเลกุลเนี่ยเล็กลง มีงานวิจัยที่พูดถึงคุณสมบัติของสนร่มนะคะว่ามีสารออกฤทธิ์หลายจำพวกนะอย่างฟลาโวนอยด์เทอร์ปีนในปริมาณที่เยอะนะคะ ก็มีประสิทธิภาพสูงในเรื่องของการชะลอวัยชะลอริ้วรอยได้ดีค่ะคุณคุณข้อดีของการนำสารสกัดชนิดนี้นะคะมาทำให้มีโมเลกุลเล็กด้วยนวัตกรรมที่ชื่อว่า Gold Colloid Koyamaki เนี่ยนะสามารถช่วยทำให้เนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยซึมเข้าสู่ผิวได้ง่ายนะคะ แล้วก็โครงสร้างของ Gold Colloid Koyamaki เนี่ยยังเป็นเหมือนโครงสร้างไฟฟ้าของผิวชั้นนอกอะค่ะทำให้เหมือนเป็นการเคลือบผิวไว้ แล้วก็สามารถกักเก็บความชุ่มชื้นของผิวเราได้อีกด้วย นวัตกรรมอีกตัวที่ทางแบรนด์เลือกใช้ก็คือการใช้ Rosa Hybrid Red Complex เนี่ยนะคะเป็นการรวมคุณค่าของสารสกัดเนี่ยห้าตัวเข้ามาด้วยกัน ก็จะเป็นสารสกัดจาก Rosa Hybrid Flower นะคะ ก็คือเป็นดอกกุหลาบสีแดงเข้มไปจนถึงดำเลย สารตัวนี้มีคุณสมบัติในการเป็น anti aging ที่ดี เพิ่มสารสกัดจาก Rosa หรือดอกกุหลาบชนิดอื่นนะคะมาอีก สาม ตัว รวมถึงมีตัว Gluconobacter นะคะ Honey Ferment Filtrate เนี่ยนะ ก็คือเป็นการนำดอกกุหลาบเนี่ยไปหมักด้วยน้ำผึ้งนะคะประโยชน์ก็คือว่าสามารถที่จะมากระตุ้นเซลล์ผิวที่ตายแล้วหรือว่าเสื่อมสภาพแล้วเนี่ยให้หลุดออกนะอย่างอ่อนโยนนะคะ ก็จะทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น จุดเด่นของ Rosa Hybrid Red Complex เนี่ยนะคะ ทางแบรนด์เขาทดสอบแล้วว่าสามารถที่จะต้านอนุมูลอิสระได้มากกว่าไลโคปีนนะคุณคุณถึง สองจุดห้า เท่าเลย คือหมองว่าน่าสนใจหมองก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับดอกกุหลาบนะคะ สายพันธุ์ Rosa Damascena เนี่ย ซึ่งดอกกุหลาบสายพันธุ์นี้ค่ะ สกัดออกมาแล้วเขาจะมีส่วนประกอบหลายอย่างเลยคุณคุณ ทั้ง phenolic flavonoid อัลคาลอยด์แทนนิน เทอร์ปีน ไตรเทอร์ปีนอยด์สเตียรอยด์พวกนี้ค่ะทำให้เขามีฤทธิ์ในการมาช่วยดูแลผิวได้ค่อนข้างเยอะนะ ก็คือสามารถที่จะต้านอนุมูลอิสระยับยั้งการทำงานของคอลลาเจเนสที่เป็นเอนไซม์ที่ไปย่อยคอลลาเจนนะเนาะก็ช่วยลดความเสื่อมของคอลลาเจนที่ผิวได้นะคะลำดับในการใช้เนี่ยนะคะ จะใช้เป็นตัวนี้ก่อนก็คือตัว boosting serum เนี่ยค่ะ คือนอกจากประโยชน์ที่พูดไปแล้วค่ะ ใน boosting serum ยังมีสารที่ชื่อว่า Saccharina angustata extract นะ ก็คือสารสกัดจากสาหร่ายสีน้ำตาล ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นอาหารผิว มาช่วยบำรุงฟื้นฟูผิวให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะ โดยสามารถที่จะลดการสูญเสียน้ำได้นะคะ ก็ช่วยให้ผิวแข็งแรงขึ้น แล้วก็สามารถที่จะลดการระคายเคืองของผิวได้ มีโซเดียมไฮยาลูโรเนตเนาะที่มาช่วยเสริมเรื่องความชุ่มชื้นนะคะ มี ascorbyl tetraisopalmitate อีกตัวนะคะ ที่เป็นตัวมาช่วยเสริมเรื่องความกระจ่างใส อีกเหตุผลหนึ่งที่เราจะต้องมีการใช้ boosting serum ก่อน ก็คือทางแบรนด์เขามีการทดสอบแล้วนะคะ ว่ามีประสิทธิภาพเป็นตัวช่วยเสริมในเรื่องของการทำให้สารเนี่ยสามารถที่จะดูดซึมเข้าสู่ผิวได้ดีมากกว่าผิวที่ไม่ได้ใช้ boosting serum ด้วยนะคุณ เอาง่ายๆก็คือตามชื่อเขาเลยค่ะ ว่าเขาเป็นตัวที่ใช้ boost สกินแคร์ตัวอื่นให้สามารถที่จะซึมลึกแล้วก็มีประสิทธิภาพได้มากขึ้น เดี๋ยวหม่องจะเริ่มทาจากตัว Boosting Serum ก่อนนะคะ ก็จะทาเป็น step แรกนะ เนื้อเขาก็จะเป็นแนวแบบเนี่ยค่ะ สีขาวขุ่นแบบนี้ แต้มไปก่อน เออเขาเกลี่ยง่ายนะ กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ เป็นกลิ่นของแบบสารสกัดจากกุหลาบ สบายผิวเลย ก็แบบค่อนข้างซึมไวนะคะผมว่าหลังทาผิวชุ่มชื้นดีนะเนี่ยรู้สึกได้เลย แล้วขวดเขาก็คือโอเคเลยนะ เป็นแบบขวดหัวปั๊มแบบเนี้ย นี่ปิดฝาละ ก็ขวดดูแบบเออสีแดงนะสวยหรูหราดี หลังจากที่ใช้ Boosting Serum แล้วก็จะมาเป็นตัว Concentrate Serum เนาะ นอกจากจะมีนวัตกรรมที่พูดไปแล้วนะคะ เขายังมี Citric Acid ซึ่งก็คือ เอ เอช เอ ชนิดหนึ่งนะ เป็นตัวที่มาช่วยผลัดเซลล์ที่เสื่อมสภาพแล้วเนี่ยให้หลุดออกไปนะคะ มี Ferulic Acid นะ เป็นตัวที่มาช่วยต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ลดความเสื่อมของผิวที่ถูกทำร้ายจากพวกแสงแดดต่างๆ สำหรับ Concentrate Serum เนี่ยทางแบรนด์ก็มีการทดสอบเหมือนกันค่ะคุณคุณเขาทดสอบในอาสาสมัครหญิงทั้งหมด เก้า คนนะคะ ให้ใช้ Concentrate Serum นี่แหละค่ะนาน เจ็ด วันนะคะ พบว่าปริมาณเม็ดสีผิวที่มีการผลิตเนี่ยค่ะลดลงนะ ความยืดหยุ่นของผิวก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญหลังจากที่ใช้เซรั่มเพียงแค่ สาม วันเท่านั้นเองค่ะ เมื่อกี้ใช้ Boosting Serum ไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะตามด้วยตัวที่เป็น Concentrate Serum นะ ตัวขวดก็จะหน้าตาคล้ายกันเลย แต่ว่าตรงเนี้ยจะเขียนว่า Concentrate Serum เห็นไหมอ๋อ Concentrate จะเป็นเนื้อใสแบบเหลวอย่างนี้เลยนะ แต้มไปกัน ก็เกลี่ยง่ายเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็โอเค ซึมไวระดับหนึ่งเลย หลังทาก็ผิวแบบชุ่มชื้นดีนะเนี่ย ชุ่มชื้นดีเลย แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าแบบเหนอะหนะนะคะ ทั้งสองสูตรเลยก็คือไม่มีน้ำหอมสังเคราะห์ไม่มีสีสังเคราะห์ ไม่มี mineral oil ไม่มีซิลิโคน ไม่มี อี ดี ที เอ ไม่มีอลูมิเนียมคลอโรไฮเดรตไม่มีไทรโคลแซนนะคะ ใครที่กังวลว่าเอ๊ะจะแพ้สารกลุ่มนี้หรือเปล่าก็สบายใจได้ แต่ว่าอันที่จริงทั้งสองสูตรเนี่ยก็มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะ แต่ก็เป็นแอลกอฮอล์ที่เขานิยมนำมาใช้เพื่อให้เนื้อผลิตภัณฑ์หรือว่าให้ texture เนี่ยสามารถที่จะซึมได้ไวไม่เหนียวเหนอะหนะเนาะ ถ้าคุณคุณกังวลก็สามารถที่จะทดสอบที่ท้องแขนก่อนได้นะคะ คือสำหรับหมองเนี่ยหมองทามาได้ประมาณสัปดาห์หน่อยๆเนาะ ซึ่งหมองก็จะทาเป็นตัว Boosting Serum ก่อน แล้วค่อยตามด้วย Concentrate Serum ตามลำดับเนี่ยแหละค่ะ โดยที่หมองหยุดเซรั่มตัวอื่นไปเลยนะหมองรู้สึกว่าหน้าหมองสว่างขึ้น ไม่ได้ถึงกับว่าเปลี่ยนเฉดสีไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย แต่ว่ารู้สึกโอเคขึ้นนะคะ ปกติจุดด่างดำไม่ค่อยมีอยู่แล้ว แต่หลังจากทาเนี่ยรู้สึกว่าผิวชุ่มชื้นดี ไม่ได้ระคายเคืองหรือว่าคันยุบยิบหรือว่ามีอาการแพ้ใดๆอ๋อหมองลืมบอกไปหมองทาเช้าเย็นนะคะ ถ้าเป็นสูตร Red Natural Whitening and Firming Phenomenal Boosting Serum เนี่ยค่ะ ขนาด สามสิบ มิลลิลิตรนะคะ ราคา หนึ่งพัน กับอีก ห้า บาทค่ะ ส่วนสูตร Red Natural Whitening and Firming Phenomenal Concentrate Serum เนี่ยนะคะ ขนาด สามสิบ มิลลิลิตรค่ะ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย กับอีก สิบห้า บาทค่ะคุณคุณ คุณคุณที่สนใจก็สามารถซื้อได้ที่ช็อปของ Oriental Princess ได้เลยนะ หรือว่าจะเป็นช็อปที่ออนไลน์ก็ได้นะคะ มี Shopee Lazada มี Konvy เนาะ สามารถสั่งซื้อที่ oriental princess dot com ก็ได้นะคะ หรือจะช็อปง่ายๆก็แค่แอดไลน์ที่สาขาใกล้บ้านได้เลยนะคะ เดี๋ยวหมองใส่ลิงก์ไว้ให้ สำหรับเซตนี้เนี่ยมองว่า Oriental Princess ค่อนข้างทำได้แตกต่างจากอื่นๆในท้องตลาดนะ เนื่องจากว่าสารสกัดหลักที่เขาใช้เนี่ยเป็นสารสกัดจากดอกกุหลาบเนาะ แต่ว่าถึงสารออกฤทธิ์หรือว่าสารสกัดที่ใช้เนี่ยค่ะจะดีแค่ไหน ถ้าเขาไม่สามารถที่จะซึมเข้าสู่ผิวได้มันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมคุณคุณ นวัตกรรมที่เขาเลือกมาใช้นะคะมันก็ถือว่าโอเคเลย เพราะว่าเป็นการที่ทำให้สารสกัดเนี่ยสามารถที่จะซึมเข้าสู่ผิวได้ดีนะ ออกฤทธิ์ได้ตรงจุดมากขึ้น คุณคุณที่อยากจะมีผิวกระจ่างใสเนาะ จะมาแบบหวังพึ่งแค่เซรั่มอย่างเดียวหมองว่าคงไม่พอนะคะบ้านเราแดดแรงพอสมควรนะ ถึงแม้ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ work from home นะคะ อยู่ในบ้านก็ต้องทาครีมกันแดด ออกข้างนอกยิ่งต้องทาใหญ่เลย คุณคุณที่กำลังมองหาเซรั่มที่มาช่วยแบบปรับผิวให้กระจ่างใส ให้ผิวดูเต่งตึงมีสุขภาพดีนะคะ เคยใช้เซรั่มมาหลายตัวแล้ว เอออาจจะยังแบบไม่ได้เห็นผลสักเท่าไหร่นะคะ ก็อยากให้มาลองเซรั่มสองตัวนี้ของ Oriental Princess ดูเนาะ เพราะอย่างที่บอกนะคะว่าเขามีนวัตกรรมที่มาช่วยให้สารออกฤทธิ์เนี่ยสามารถที่จะซึมเข้าสู่ผิวได้ดี คุณคุณที่เคยใช้แล้วนะได้ผลยังไง หรือว่าอยากให้มองไปเช็คสูตรไหนของ Oriental Princess อีกอย่าลืมมาเม้าท์มอยกันนะคะ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะยายหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ไปให้คนที่คุณรัก ฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้ครูยาหมองไปแล้วนะคะ